วันนี้แขกรับเชิญของเรานะครับคุณผู้ชมได้เห็นภาพแล้วก็การพูดคุยของเธอแล้วนะครับคุณจะไม่เชื่อเลยนะครับว่าเธออายุถึงหกสิบเจ็ดปีแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะได้คุยกับเจ้าของเรื่องราววันนี้นะครับคุณศิริวรรณ วามวานิชครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์
นอกจากจะไม่เชื่อว่าอายุหกสิบเจ็ด พี่อ่านดูโพยแล้วเนี่ยพี่ต้องขอใช้คำเดียวว่าเก่งมาก พี่ขา
ประวัติ
โรคภัยไข้เจ็บที่พี่มีเนี่ยนะคะ พี่ต้องเป็นคนที่อดทนมากข้อนิ้วเสื่อม
อืม
ไซนัสอักเสบ
อืม
ซีสในรังไข่
<laughs>
บ้านหมุน หูดที่นิ้วมือ พี่มันเกิดพร้อมกันไหมคะทั้งหมดเนี่ย
อ่าหูดนิ้วมือนี่เกิดหลังสุดเลยค่ะ
หลังสุด
ค่ะ
ประมาณ สองสาม ปี
อ่า
นะคะ แต่ไซนัสเนี่ยพบเมื่อร่วมสิบปีที่แล้ว
ค่ะ
อืม
ซิสรังไข่นี่หกปีที่แล้ว
อืม
แล้วมันซ้อนกันอยู่ไหมคะ
อ่ะมันซ้อนกันอยู่มันซ้อนกันอยู่ค่ะ
หมายความว่าซ้อนอยู่ใช่ไหมคะคือหมายความว่าอีกอันนึงยังไม่หายหรอกอีกอันนึงก็เกิดอยู่นั่นแหละ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เริ่มต้นจากอะไรฮะ
เก่งมากอ่ะ
เริ่มต้นอันอาการแรกเลยฮะ
อาการแรกก็คือที่เจอไซนัสนะคะ ก็คือปวดต้นคอมาก
ไซนัส
ปวดปวดข้างหลังเนี่ยก็เลย เอ๊ะทำไมอาการเหมือนเหมือนความดัน เหมือนเหมือนตอนที่เป็นความดันใหม่ๆแล้วยังไม่ได้รักษา
อืม อันนี้ความรู้ใหม่นะความรู้ใหม่นะ
ใช
อ๋อ
พอได้ยิน่ไซนัสเราคิดแต่ตรงนี้นะ
ใช
ข้างหน้าอ่่า
ใช่ค่ะ ทีนี้ปรากฏว่า เอ๊ะทำยังไงดีกับความที่รู้จักหมอเยอะก็หมอสั่ง ทำ เอ็ม อาร์ ไอ สมองให้หน่อย หมอเป็นอะไร บอกเนี่ยปวด
สั่งสั่งหมอเลยเหรอ
ปวดข้างหลังเนี่ยปวดมันขึ้นมาเลยกลัวเป็นเนื้องอกในสมองเป็นอะไรสักอย่าง
ครับ
ปรากฏว่าไม่มีอะไรเลยในในสมอง แต่กลับเจอ หนองเจอคือคือมันดูไม่ได้ว่าหนองหรืออะไรแต่มันเป็นสิ่งแปลกปลอมที่อยู่ใน
อืม
sphenoid sinus ซึ่งลึกมากนะคะ
ในโพรงจมูกนะฮะ
ค่ะคือคือลึกเข้าไปก็ที่จริงแล้วมันใกล้หู
อืม
มันไม่ใช่ไซนัสที่อยู่ข้างหน้าอย่างนี้
อ่าอย่างที่เราเคยรู้จักกัน
ใช
ทุก่คนจะ
อ่าฮะ
ใช่ค่ะ
บอกปวดตรงนี้
ค่ะ
ไม่เคยได้ยินนะว่าปวดแถวนี้
ใช่ค่ะ แล้วมันเขามันใกล้ข้างหลังมากกว่าก็เลยปวดเป็นริ้วๆขึ้นมาอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ
ก็ก็รักษา
ค่ะ
หาหมอหูคอจมูก ใช่ไหมคะ ก็แพ้ยาอีก คือคือหมอก็อัดยาเต็มฟัดเลย คือ
ครับ
ก็แพ้ยาแพ้โน่นแพ้นี่จนกระทั่ง อ่อนใจหยุดดื้อๆไม่รักษา
ไม่รักษาละ
ค่ะ
ทนอยู่กับมันเลย
ก็ไม่ทนเพราะบังเอิญมันก็พอได้ยาไปบ้างพอสมควรแบบจนกระทั่งเราแพ้เนี่ย
อืม
ก็มันก็เลยทุเลาค่ะ
อ่า
ครับ
แล้วก็ผ่านไปหลายปีจนกระทั่งเพิ่งจะเมื่อปีที่แล้วเนี่ยมันมันเริ่มมีอาการขึ้นมาใหม่
กลับมาอีก
ใช่ค่ะ มันคงยังอยู่อะค่ะ
ค่ะ
อันนี้พอร่างกายที่อ่อนแอ มันก็โจมตีง่าย
อืม
ค่ะ
ค่ะก็เลย ไปหาหมอซึ่งหมอท่านเนี้ยเป็นหมอที่ดูแลเรื่องบ้านหมุนอยู่
ครับ
vertigo เนี่ยค่ะก็เล่าให้หมอฟังว่าเคยเป็นอย่างนี้นะหมอบอกก็ทำ ซี ที สแกนซะเลยไม่ต้องทำ เอ็ม อาร์ ไอ ก็ได้
อืม
มันแค่นี้ก็เห็นก็เต็มเลย
เมื่อกี้พี่พูดบ้านหมุนแปลว่ามันเกิดมาพร้อมกับไซนัสจากอะ
อ๋อบ้านหมุนเนี่ยมันเป็นระยะระยะ
อืม
ซึ่งจากไอ้ที่สิบปีเป็นทีทีขึ้นเป็นสองปีเป็นทีจนเป็นกระทั่งสองเดือนเป็นทีเนี่ย
อืม
ที่เขาบอก
อ๋อ
ชัก
น้ำในหูไม่เท่ากันนะครับ
ใช่แล้วคุณหมอก็คาดว่าน่าจะเป็นว่า หินปูนในหูเคลื่อน
เคลื่อน
แล้วทำให้ มันเราการทรงตัวอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ถ้าวัยสาวมันก็จะไปสั่งให้สมองเราเนี่ยรับรู้ว่าตอนนี้นะมันกระชอกนะ
ครับ
ไอ้ส่วนการทรงตัวเนี่ยมันก็จะโอเคแต่ทีนี้อันนี้พอสูงวัย
ค่ะ
มันก็เลยการมันก็จะเป็นนานนะเป็นที่เป็นอาทิตย์นะคะ
อืม
อืม
กว่าสมองจะรับรู้ว่าเออไอ้นี่น้ำมันเริ่มกระชอกแล้วนะ
อืม
อะไรทำนองนี้ค่ะพูดให้ภาษาชาวบ้าน ก็ เลยมีความรู้สึกว่าโอ๊ย จะเป็นถี่แค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถึงบอกพี่เก่งมากอ่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วบ้านหมุนเนี่ยเคยเป็นในชีวิตแค่สองครั้ง
อืม
ครั้งหนึ่งเนี่ยไปที่เซี่ยงไฮ้ครั้งที่สองไปที่อังกฤษเป็นที่ต่างประเทศทั้งสองครั้งเลยนะ
อืมอืม
ตอนเป็นไม่รู้พี่เป็นหรือเปล่านะครับตอนนั้นพอเป็นเนี่ย นอนบนที่นอนไม่ได้เลยนะครับต้องลงมานอนกับพื้นทำตัวราบเรียบนะครับ แล้วพอหลับตา มันเหมือนเราหัวกำลังดิ่งลงน้ำบ่ออ่ะ
มันยังแกว่งอยู่เลย
อืม
ไม่ใช่มันเหมือนหัวดิ่งลงน้ำบ่อจริงๆเหมือนเราเหมือนเรากำลังตกจากที่สูงแล้วก็เอาหัวลงเลยนะ
เออ เหรอ อืม
อืม
ต้องยืนขึ้น นะคะคือไปนอนไม่ได้เลยยืน แล้วก็เดินออกไปในที่โล่งๆให้ลมมันพัดใส่ตัว
อ๋อ
ถึงจะดูเขายังชั่ว
อืม
วิธีแก
ขึ้น
อ๋อ
้อืม
โอ้แต่ถ้าเวลาที่เป็นมากๆนี่เดินไม่ได้เลยค่ะ
ให้คอยให้คนไปยุงค่ะ
อ๋อค่ะ
คือมันเดินเองไม่ได้
อ๋อแต่ของของคุณคุณป้าสิริวัลคือแบบ ไม่ไม่รุนแรงเท่านี้เลย
โอ้รุนแรงค่ะรุนแรงนอนหลับตาด้วยซ้ำนอนลืมตาเฉยๆยังไม่ได้เลย
รุนแรง อ่า
ครับ
ทานยา
ตกลงบ้านหมุนไซนัส และซีดพี่เกิดตอนไหนคะ
หกปีที่แล้วค่ะ
ค่ะ
ตรวจร่างกายแล้วเจอ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ follow up มาเรื่อยก็จนกระทั่ง หลังจากบิมเนี่ย ไปตรวจร่างกายบอกไม่มีแล้วก็ทีแรกก็ไม่คิดว่าเป็นเพราะบิมนะคะเพราะว่าก็ไม่ได้รักษาไม่ได้อะไรเอ๊ะ มันหายไปไหนได้ไงมานั่งนั่งนึก หรือว่าเป็นเพราะอันนี้
อ่า
แล้วก็ ในขณะเดียวกัน ยอมรับเลยก็ก่อนอื่นก็คือรู้จักบิมมาเนี่ยห้าปีได้มั้ง
ครับ
แต่ยังไม่เชื่อ
เปิด เปิดโดยบังเอิญเจอเห็นอาจารย์กำลังทำ พี อาร์ อาหารเสริมแล้วก็เปลี่ยนช่อง
อ๋อปฏิเสธ
คือบอกตรงๆว่า
อืม
แอนตี้อาหารเสริม
อ่า แทบทุกคนจะเป็นเช่นนั้น
นะคะ
อ่าฮะ
ปีแล้วปีเล่าเอ๊ะหน้าอาจารย์เสรีอยู่
<laughs> มันล่องลอยมาอยู่
คือ คือเปิดไปเปิดมาก็เจออีกเจออีกนะคะจนกระทั่งปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ เอ๊ะเราสุขภาพมันก็จากไอ้ที่เคยแข็งแรงแล้วมันก็เริ่มไอ้โน่นไอ้นี่นะ
อือฮะ
ไหนลองซิเขาบอก balancing immune นะ
ครับ
อ่า
อ่ะเผื่อมันจะโอเคแต่ไม่เคยคิดเลยว่ามันจะไปจัดการกับซีสหรือจัดการกับไซนัสหรือจัดการกับหูที่นิ้วหรือข้อนิ้วจะซึ่งปวดรับมรดกคุณแม่มาเนี่ย
อ่าฮะ
ตอนนั้นข้อข้อพี่เป็นยังไงมันมันคลายไม่ได้เลยเหรอคะ
นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะอ๋อโดนไม่ได้เลยปวดมากปวดมากนี่เวลานี้
โอ๊ยตายแล้ว เคยได้ยินแต่คนคลายไม่ได้
ไม่ใช่นั้นนิ้วล็อก
นั่นล็อก
อันนั้นนิ้วล็อก
อันนี้ไปไปหาหมอนิ้วล็อกหมอบอกนิ้วไม่ได้ล็อก
อืมแต่นิ้วเสื่อม
เป็นข้อเสื่อมที่เป็น
ข้อเสื่อม
อ๋อ
พันธุกรรม
ค่ะ
นะคะตรวจเลือดตรวจทุกอย่างไม่ได้เป็นเกาต์ไม่ได้เป็นรูมาตอยด์
ไม่เป็น เอส แอลอี
ยูริกไม่สูงค่ะใช่ก็ปวดเฉพาะข้อเพราะว่าคุณแม่
อืม
แต่แตะไม่ได้เลย
โดนเนี่ยโดนกันอย่างเงี้ยโอ้โหน้ำตาร่วงเลย
อืม
อื
ไม่ได้เลยแล้วทีนี้ด้วยความที่บอกแล้วทานบิมก็ทานไปอย่างเงี้ยแล้วคนที่เราไปซื้อเขาเขาก็แนะนำว่าโอ๊ยพี่สูงอายุนะพี่ต้องกินข้อเข่าก็บอกข้อเข่าพี่ไม่ได้มีปัญหาจะให้กินทำไมเขาก็บอกว่ามา
ม
อ๋อจะกินสีชมพู
เขาบอกว่าให้กินสีชมพูมื้อเย็นมื้อเช้ากินสีเขียวแล้วเพื่อให้เสริมคอลลาเจนไม่ต้องรอปวดเข่าก่อน
อ่า อ่า
อ่ะเอาก็เอา
อ่า
คือโดยที่ทานไปทั้งสองตัวนี้โดยไม่ได้คิดว่ามันไปจัดการอะไร
ก่อนที่พี่จะ
เลย
ไม่ตั้งใจว่าอยากจะหายตัวไหนอะไรยังไง
เริ่ม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
ไม่มีเลย
ก่อนที่พี่จะเริ่มกินพี่มาฟังอาจารย์พิเชษไหมคะ
ไม่เคยมาฟัง
ผมว่าก็ไม่เคยมา
ไม่เคยมา
เลย
ฟัง
ไม่เคยมาฟังเลยของอาจารย์เสรีก็บังเอิญเจอก็ดูไม่เจอก็ไม่ดูอะไรอย่าง
<laughs> เออ ครับครับ
อ่าอ่าอ่า
เงี้ยค่ะ
อืม
แล้วจนกระทั่งตัดสินใจเอ๊ะสามปีแล้วนะเขายังอยู่เนาะ แล้วก็คิดว่าอาจารย์เสรีคงไม่เอาชื่อเสียงมาทิ้งกับ
เพราะกินเองด้วยไง
ผลิตภัณฑ์นี้
เอ
คะ
ใช่ใช่ใช่แล้ว
อ แล้วทานอยู่นานแค่ไหนครับนะ
ตั้งแต่เจ็ดพฤษภาปีที่แล้ว
อืม
พฤษภาห้าห้า
อ่ะ
ใช่ค่ะ
ถ้างั้นในเมื่อพี่มีหลายอันมากแต่ละอันของพี่ใช้เวลาอันไหนหายไปยังไงอ่า
โจทย์มันเยอะไง ก็
อืม
โจทย์มันเยอะเนี่ย
คือ พอเดือนธันวาไปตรวจร่างกายซีสหายไป
จาก จาก
จากที่ทานบิม
จากพฤษภา
พฤษภา
จากพฤษภาถึง
ค่ะ
เจ็ดเดือน
ธันวา เจ็ดเดือนแต่ทานสีเขียวเฉพาะมื้อเดียวนะคะ
ครับ
อืม
นะคะแล้วพอเอ๊ะซีสในรังไข่หายไปอ้าว เออแล้วมาดูนิ้วหรือเป็นเพราะบิมนิ้วเราก็ไม่ปวดเอ้ยตีคือมัน
ตีนิ้วได้ละ
มัน มันไม่รู้สึก
ไม่รู้สึก
อ่า
รู้สึกเจ็บ
เจ็บ
ใช่แต่ว่าไอ้ปูดมันไม่หายหรอกค่ะเพราะมันปูดไปแล้วแต่ว่าการอักเสบเนี่ย
อีกแล้ว อ่าฮะ อ่า จับได้ละจับได้แตะได้
จับได้บีบได้ทุกอย่างได้แบบ
อืม
ใช้งานได้ตามปกติ
เต็มที่เลย ใช่
ครับ
ซึ่งเดิมนี่โอ้โหปวดทรมานมาก
แล้วไซนัสของพี่ล่ะคะ
คะ
ไซนัสที่ข้างหลังเนี่ย
ก็อย่างค่ะทีนี้ก็เอ๊ะเอ๊ะหรือมันโอเคนะ เอองั้นงั้นเราก็ ลองว่าทาน เพื่อให้ไซนัสมันถึงได้ย้อนกลับมาดูใน YouTube มาดูอะไรว่าเออเขาเป็นนี่เป็นโน่นเขา
อ๋อ เริ่มจริงจัง
ใช่ถึงได้ว่าเออหรือมันจะจริง
อืม
ค่ะ
อืมก็เลยคิดว่าอ่ะ
เอาสีเขียวไป
เอาสีเขียวทีนี้อย่างเดียวเลยเต็มที่เลย
ค่ะ ค่ะเห็นบอกว่าพี่มีหลักฐานมาดูด้วยพี่เราอ่ธิบายสิครับว่ามันมีอะไรยังไงคะ
ใช อันนี้คือปีที่แล้วนะคะ
ค่ะ
เนี่ยหนองเต็มเลยไอ้ไอ้ส่วนที่แปลกสิ่งแปลกปลอมใช่สีดำนี่คือว่างไม่มีอะไร
อ๋อสีขาวๆนี่คือหนอนใช่ไหมฮะ อ่า
ครับ
นะคะถ้าแต่พอว่าเพิ่งไปตรวจมาเนี่ยเริ่มมีสีดำแทรกในไอ้ขาวๆแล้ว
ฮะฮะ
อื
อืมก็เลยเป็น
เนี่ยค่ะ
ม
โพรงโดยที่ไม่มีอะไรอยู่ในนั้น
ค่ะมียังมีอยู่ค่ะแต่จะตั้งใจทานต่อไปเพื่อให้
ฮะ ให้มันหมด
ให้มันหมดนี่ที่ว่านี่ไงคะเข้าใจว่าไอ้หนองพวกนี้แหละมันเป็นสาเหตุเรื่องบ้านหมุนด้วยเพราะมันใกล้หูมากเลย
ครับมัน
เนี่ย
อ่า
ใกล้ๆ
นะคะ
ใช่ใช่
ระบบ
สฟีนอยเนี่ยมันจะใกล้หูมากเลยใกล้ส่วนคือมันลึกเข้าไปในกะโหลกเราอะ
อืม
ครับ
แล้วส่วนบ้านหมุนพี่หายยัง
น็อกน็อก
<laughs>
ตั้งแต่บิมเนี่ย
พี่ไม่หมุนแล้วใช่ไหมคะ
เออ
ฮะ
อืม เนี่ยคือเวลาที่เราเราทำอะไรตรงนี้อย่างที่บอกว่าจะชื่อเสียงมาทิ้งเหรอพี่ ถ้าไม่มีตัวบุคคลที่เขาเป็นจริงๆอยู่
ครับ
เราคงเลิกรายการไปตั้งแต่สองเดือนที่สองเดือนเริ่มต้นนู่นละ
ห้าปีที่แล้วหกปีที่แล้วค่ะ
ใช่ แต่ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็ได้คนสะเก็ดเงินมาเดี๋ยวเราก็ได้ภูมิแพ้มา
อืม ครับ
อืม
เดี๋ยวเราก็ได้รูมาตอยมาเดี๋ยวเราก็ได้มะเร็งขั้นสามที่เหมือนจะสิ้นหวังแล้ว
อืม
อืม
เราได้หัวเข่ามา
อืม
คือคนที่เขามาฟังด้วยแล้วก็อาการหายต่างๆเนี่ย แล้วเราก็มีโอกาสได้คุยกับเขาพอได้คุยกับเขาเนี่ยเราก็ถามมาอย่างเงี้ยได้ไหม
อืม
เขาก็ยินดีมากันทุกคนรายการเราถึงอยู่ได้มาห้าปีไงพี่ถ้าเกิดมันไม่มีตัวบุคคลเชิง
อืม
ครับ
ประจักษ์นะ
อืม
ป่านนี้เราก็ต้องเลิกละเพราะแค่เราสองคนนั่งพูดไปดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ดีอย่างนี้อย่างนี้ใครก็จะเชื่อ
ใช่ใช
ก็คนก็
่
เรา
พูดทุกรายการ
ก็ กดดูเจอข้างล่างก็เออ
ใช่ไหมคะ
อาหารเสริมโฆษณาแฝง
อืม
นะ แต่พอนึกในใจเออเราไม่น่าไปอคติเนาะ ไม่งั้นเราจะหายเร็วกว่านี้อ่ะ
<laughs> คือตั้งแต่แรกเรื่องที่รู้ว่าที่
<laughs>
ใช
เห็นใช่ไหม่ฮะ
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยได้ลองติดตามถามผู้รู้ไหมครับว่าไอ้สิ่งที่เรารับประทานกันไปแล้วผลที่มันปรากฏเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรยังไง
ใช่ ก็ถามดูก็ดูจากอาจารย์อภัยดูจากอะไรที่บอกว่า
อืม
ทำไมมันถึงทำขบวนการทำยัง
พี่
มาศึกษาต่อ
ไง
พี่เขาเข้า YouTube ด้วย
เนื่องเอง อ่
เข้า YouTube
ก็ย่อม ย่อมได้ข้อมูล
า อ่า
ใช่ไหมล่ะ
อืมอืมอื
<laughs> มันก็มีข้อมูลเชิงวิทยาศาสตร์
ม ใช
ครับ
นะ
่
อืมคนรอบข้างปฏิเสธไหมฮะ
แรกๆเขาก็ มามัวอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยอืมเ
อ่า
เขาก็ไม่เชื่อ
พราะหมอแนะนำให้ผ่าตัดว่ามันมันลึก
ค่ะ
มันอ๋อ
มากเนี่ย ต้องใช้เครื่องมือเข้าไปแล้วก็ล้างมันออกมา
อันนี้แปลว่าผ่าตัดนี่พี่ เลิกไปเลยใช่ไหมคะ
คือประวิงอยู่
ฮะ
<laughs> ประวิงอยู่
ไม่ทำจะดีกว่า
มาใช
เพราะถ้าเกิ่ดตรงนี้มันเป็นโพรงดำหมดพี่ก็ไม่ต้องทำแล้ว
ใช่ ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม
เพราะว่ากรณีไซนัสเนี่ยการผ่าตัดไม่ได้หมายความว่าชาตินี้จะไม่เป็นอีกนะคะ
ใช่ครับ
ใช่ใช่
มันไม่เหมือนอวัยวะส่วนอื่นที่ผ่าตัดแล้วก็โอเคทีนี้อันนี้เนี่ย มันมันมีโพรงให้เชื้อโรคอยู่ได้อะมันก็ยังจะเป็นได้อีก
อืม ก็ต้องแก้ที่ต้นเหตุของมัน
มันมีโรงงาน
ใช่
มันมีโรงงาน
ใช่มันมีโรงงานว่างอยู่
เหมือนเหมือนเวลา เหมือนฟันเราที่มันมีอะไรอย่างครับที่หมอเขาจะถอนบอกอาจารย์อย่าเอาไว้เลยนะคะตรงนี้โรงงานสร้างแบคทีเรียเลยค่ะ
ครับ โพรงโพรง
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า
เออ
อืมใช่
เอาออกไปซะมันก็เท่ากับว่าเรารื้อโรงงาน
ใช
อันนี้ก็เหมือนกันถ้าเกิดพี่ยังมีโพรงอยู่พี่ยังมีโรงงานนะคะแล้วมันก็จะผลิตหนองได้
่ ค่ะ ก็ไม่ไม่อยากผ่าตัดเลยถ้าไม่จำเป็น
อ่าฮะ
ค่ะ ก็คิดว่าทานอันนี้ก็โอเค
แต่มาถึงจุดนี้เนี่ยพี่ก็มามีอาการเหมือนคนไม่จำเป็นต้องผ่าตัดแล้วใช่ไหมในความรู้สึกของพี่เอง
คิดว่าน่าจะอย่างนั้นนะคะเพราะว่าไอ
นะคะ
อืม
อาการที่ต่างๆมันก็หายไปอะ
โจทย์ทั้งหลาย
ครับ
โจทย์ทั้งหลาย
แล้วผมผมอีกอย่างหนึ่งผมขออนุญาตผิวพรรณเปล่งปลั่งขึ้นมันมีผลมีน้ำมีนวลขึ้นไหมมัน
จริงพี่ พี่ไม่เหมือนคนหกสิบเจ็ดเลยนะคะ
เนี่ยฮะ เพราะอะไรนะฮะ
คิดว่าเพราะบิมด้วยนะคะมีส่วนค่ะมีส่วน
นี่เอางี้นะที่แรกเนี่ยนะ ถ้าพี่ไม่ดูโพยเนี่ยนะ พี่จะไม่
ไม่แน่ใจเรื่องอายุใช่ไหม
เมื่อกี้พี่เขาเดินเข้ามาพี่ไม่ได้ยกมือไหว้เขาก่อนเพราะพี่นึกว่าเขาอ่อนกว่าพี่ จริงๆ
ผมยังใช้สรรพนามไม่ถูกเลยฮะจะป้าจะอาจะพี่หรือจะอะไรดีฮะใช่
ป้าก็ได้ค่ะป้าก็ได้
จนกระทั่งพี่อ่านโพยพี่ต้องต้องรีบยกมือไหว้พี่เขาเพราะทีแรกนึกว่าเขาอ่อนกว่า
อืม
คือจริงๆน้องเองก็เป็นคนที่รู้สึกว่าตัวเองอ่อนอยู่แล้วนะคะแต่เจอพี่นี่ยิ่งอ่อน
ค่ะค่ะ
เพื่อนรอบข้างมีถามไหมฮะในวัยเดียวกันในรุ่นเดียวกัน
ก็มีค่ะเวลาที่เจอก็บอกว่าไปทำอะไรมาก็บอกว่า กินอาหารเสริมได้โอกาสเลย
<laughs> คือตั้งแต่เป็นคนที่คนอื่นเนี่ยจะชมอยู่แล้วว่าอายุไม่เหมือนหกสิบสี่
ทั้ง
อืม
ใช่ไหมคะ
ๆอืมอืมอืม
อ่ะเราก็ดีใจเราแต่ที่มาเจอพี่หกสิบเจ็ดนะพี่เขาเดินเข้ามาพี่ไม่ยกมือไหว้เพราะพี่นึกว่าเขา
ครับ
อ่อนกว่าจนกระทั่งพอมาดูโพยต้องรีบยกมือไหว้
แล้วที่สำคัญพอเข้ามา ได้รู้จักบิมเนี่ย
ครับ
ก็ได้รู้ว่าเออมีโน่นมีนี่มีเครื่องสำอางก็นี่ก็ใช้ไม่รู้เป็นเพราะเซรั่มแอนครีมหรือเป็นเพราะว่า
เออ
เออไอตัวกระซิเนียที่ทานเข้าไปนะคะมันคงประกอบกันหลายอย่าง
ครับครับ เดี๋ยวผมถามจริงๆว่าอะไรเป็นสาเหตุที่สำคัญที่มันทลายกำแพงตั้งแต่เริ่มต้น
อะไรกำแพงความไม่เชื่อ
อ๋อก็คือก่อนหน้าที่จะมามามา เริ่มทานบิมเนี่ย ก็สองสามปีหลังนั้นน่ะ
ครับ
ก็รู้สึกสุขภาพไม่ค่อยดีเดี๋ยวไปโรงพยาบาลเดี๋ยวแอดมิดเดี๋ยวก็คือจากบ้านหมุนเนี่ย
ป่วยบ่อย
ก็คือบ้านหมุนเนี่ยแหละค่ะ
ค่าใช้จ่ายเยอะ
อืมอะไรทำนองนี้ค่ะ
โจทย์มันรุนแรงขึ้นอ่ะง่ายๆ
เสียเวลาเอ
คือใช
เลย
อเออ่ฮะ
แล้วก็มีความรู้สึกว่าโอ๊ย
ต้องลองทำอะไรสักอย่าง
ชอบชอบขับรถเอง
อ๋ออยากจะขับ
ก็อยากจะแปดสิบก็ยังขับรถซิ่งได้อย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
อืม
พี่ยังขับเองเหรอคะ
ขับค่ะแล้วก็ขับเปรี้ยวด้วยนะ
เก่งนะ
ขับเปรี้ยวด้วยนะเพราะฉะนั้นใครอย่าไปปาดหน้านะฮะ
แสดงว่าพี่ไม่ใช้คนขับ
ใครปาดหน้าไม่ได้
แสดงพี่ไม่ได้ใช้คนขับรถมานานแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ใช้ค่ะ เพราะฉะนั้น
เออ
ก็
ทุกวันนี้เดินหน้าได้อย่างเดียวแล้ว
อยากจะทาน
<laughs> ขับรถใช่ไหม
ไม่ได้ขับรถมายี่สิบกว่าปี
นานมาเออ
เพราะฉะนั้นเมื่อขับยี่สิบกว่าปีเนี่ยตอนนี้เดินหน้าได้อย่างเดียวถอยหลังไม่ได้แล้ว
อันนี้ก็คือสุขภาพสุขภาพแล้วก็คุณภาพชี่วิตมันก็ดีขึ้น
ใช ก็ต้องการพิสูจน์อะค่ะก็คิดว่าเอ๊ะมันก็ไม่เสียหายนะแล้ว
ครับ
ฮะ
อย่างที่บอกว่า หน้าอาจารย์เสรี
อืม
นี่เรื่องจริงค่ะ
เป็นประเป็นประกันอยู่
คือมีความรู้สึกว่าเออแหม คงไม่มาเอาชื่อเสียงมาทิ้งตรงนี้
ถูกต้องเลยพี่
ครับ
แล้วถ้าผลิตภัณฑ์นี้มันไม่ไม่ไม่ดีหรือไม่ยังไงไม่ไม่ได้ผลนะเป็นการหลอ
ไม่ได้ผลจริงๆเราเอง
เราก็จะ
กลวงเนี่ย
ก็รู้สึกตัวถูกไหมฮะ
ไม่เราจะหาคนมานั่งตรงนี้ไม่ได้แล้วพี่ถ้าเกิดมันไม่ได้ผลถูกไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
แล้วถ้าสมมติรายการเราเนี่ยต้องให้เราสองคนมานั่งคุยกันเรื่อยๆแล้วก็ไม่มีประจักษ์พยานอะไรมาก็นั่งหยิบขวดคุยกันไปเรื่อยๆนะคะมันคงไม่ได้อะแต่ที่บังเอิญที่เรานั่งทำอยู่เนี่ยคนที่มาเนี่ยมันมาด้วยสารพัดโรคจริงๆแล้วเราก็ยืนยันว่าตรงนี้มันไม่ใช่ยานะแต่มันเป็นการอย่างเมื่อกี้ที่พี่พูดอะมัน
ครับ
balancing immune อะใช่ไหมคะ
อือฮึอือ
อืม
มันไปทำให้ภูมิคุ้มกันในร่างกายสมดุลตรงนี้ปั๊บเนี่ยไอ้ตัวที่มันจะ attack เราเนี่ยมันก็ attack ไม่ได้เพราะว่าภูมิคุ้มกันเราดี มันก็เลยทำให้สุขภาพร่างกายดีขึ้น และตรงนี้เนี่ยบังเอิญ พอได้มาทำรายการนี้เราไม่ได้ทำเฉยๆ อาจารย์พิเทศเขาก็ให้เราเป็นหนึ่งในคนที่รับทานด้วย
อืม
แล้วคนในครอบครัวก็เป็นไซนัสพี่แต่เขาเป็นไซนัสตรงนี้นะคะ
อือฮึ
ซึ่งเมื่อก่อนเขาต้องพ่นยาทุกวัน
ครับ
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
กลางคืนก่อนเข้านอนต้องพ่นอ่ะพอเขาเข้ามาในห้องแอร์ปั๊บสิ่งแรกคือพ่นจมูก
พ่นยาเออ
อืม
เดี๋ยวนี้นะคะที่พ่นไม่มีสักไม่มีสักอันแล้วในบ้านไม่มี
ไม่เลย
เออ
เลยไม่ต้องซื้ออีกเลยเมื่อก่อนหมดก็ต้องซื้อหมดก็ต้องซื้อ
อืม
แล้วตอนนั้นมันหายหาไม่เจอจะหงุดหงิดมากเพราะเข้ามาในห้องนอนไม่ได้
อืม
เข้ามาปั๊บเจอแอร์ปั๊บก็จะต้องพ่นอ่ะ
อ๋ออันนี้คือภูมิแพ้แล้วก็ไซนัสช่วงนี้
ครับ
ถ้าไม่ใช่นะช่วง
แต่
มันก็จะตามมา
นี้
นี่จะไม่มีอาการอย่างนั้นเลยนะคะ
อืม
ห้องพี่อยู่ข้างหลังใช่ไหมฮะ
อ่าใช่
คือมันเข้าไปลึกแล้ว
มันจะปวดลึก ริ้วเป็นริ้วๆอยู่ข้างหลังใช่ซึ่งทำให้เอ๊ะเราเป็นเนื้องอกในสมองหรือเปล่าเลยอะไรอย่างนี้
ซึ่งอันตรายกว่านะฮะ ครับ
คือเส้นนั้นจะดูเหมือนว่ามันจะเป็นสิ่งที่ทั้งปวดและรำคาญ ความปวดก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็ไอ้ความรู้สึก
ใช่
มันอิริเทตอ่ะมันมัน
อืม
ทำให้หงุดหงิดมากอ่ะ
ครับ
ใช่
อืม
เพราะสังเกตเขาเวลาถ้าเกิดไอ้เครื่องพ่นเขาหายนะเขาจะหงุดหงิดมากๆเลย
แล้วคุณภาพชีวิตก็ไม่ดี
นั่นไง
จะไปเที่ยวจะไปใช้ชีวิตอย่างคนอื่นเนี่ยก็
แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีเลย
ค่ะ
ไม่ได้
นี่คือนี่คือสิ่งที่ทำให้เรารู้สึก มั่นใจแล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งสีชมพูนะพี่ ตอนนั้นเนี่ย นอนอยู่เนี่ยถ้าตอนกลางคืนเรานอนตรงเช้ามาจะงอขางอไม่ได้ตึง
อืมอืมอืม
แล้วถ้าเกิดพอเรางออยู่พอเราตื่นมาจะเหยียดให้ตึง
เออ ก็ไม่ได้
ก็เหยียดไม่ได้มาบอกอาจารย์พิเชษบอกอาจารย์ไม่ไหวเลย ปวดมากในการจะยืดขาหุบขาอาจารย์พิเชษก็เลยให้สีชมพูไปขวดหนึ่ง พี่ก่อนจะหมดขวดมันก็หาย
อืมดีค่ะดีค่ะ
คือปกติแล้วทานเขียวอยู่ใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
เอ่อพอ ไอ้ไม่ทานฟ้าสิเพราะว่าเป็นเป็นเบาหวานอ่า
ทานฟ้าเป็นเบาหวาน
ก็ทานฟ้าอยู่แต่ตอนนั้นมันเกิดอาการเงี้ยมาบอกจะไม่ใช่ไม่ใช่ให้สีชมพูไป ยังไม่ทันหมดขวดเลยพี่มันก็หายไปโอ้ตอนนั้นแบบ
อืม
นอนท่าไหนกลางคืนตอนเช้าก็ <laughs> เหมือนจะต้องอยู่ท่านั้น
ทรมานทรมาน
ทรมานมาก
แล้วทุกวันนี้คุณป้าสิริวัลยังยังทานต่อเนื่อง
ทานสีเขียวเนี่ยค่ะ
วันละกี่เม็ดนะ
หก
โอ้โห
จะเอาให้หมดให้ได้เลย
คือนี่มุ่งมั่นอยากให้
อ่ะใช่ค่ะ
ไซนัส
อาจารย์พิเชษเคยบอกพี่เวลามีอาการหนักๆเนี่ยนะคะเนื่องจากมันเป็นอาหาร
ครับ
อืม
ไม่ใช่ยาเนี่ยนะคะ
อืม
อืม
กระหน่ำเข้าไปจริง
มั่นใจค่ะ
อืม
ๆอ่าเพราะฉะนั้น
มั่นใจ
อืม
บางช่วงเนี่ยปกติพี่ก็จะกินสองเช้าสองเย็นใช่ไหมคะ
ครับ
แต่พอบางช่วงถ้าเกิดพี่มีอาการมากขึ้นมาพี่ก็จะเช้าสี่เย็นสี่เลยก็คือ
อืม
โอ้แปดเลยเหรอคะ
กระหน่ำค่ะ
นี่คือ
คือถ้ามันถ้ามันเป็นปัญหาอะไรถ้ามันไม่มีปัญหาก็คือสองสอง
ครับ อย่างคุณสิริวัลเองเนี่ยตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่น
ใช่ค่ะ
อยากจะให้หายจริง
แต่ว่าหกเม็ดนี่เพิ่งจะเดือนเต็มๆนะคะแต่ก่อนหน้านั้นนะก็จะสี่
ๆครับ
เมื่อสี่อ่ะเป็นเป็นเป็น
ค่ะ
อืมเป็นมาตรฐาน
เป็นปกติมาตรฐานเช้าสองเย็นสองแต่ถ้าเกิดมันมีอะไรหนักขึ้นมานะเราก็
ครับอ่า
ค่ะ
กระหน่ำหน่อยเนี่ย
นะฮะเราก็
แต่แต่ตอนนี้ยิ่งกระหน่ำเลยค่ะเพราะยิ่งมีภาพอย่างเงี้ย
มั่นใจ
ยิ่งมั่นใจ
ใช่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 
เช่นเดียวกันนะครับ
ใช่ใช่
ค่ะ
ใช่
อยากบอกคุณผู้ชมเหมือนกันนะครับที่ชมรายการของเราอยู่นะครับทั้งหมดนี้ประจักษ์พยานที่มานั่งคุยกับเราเนี่ยไม่ได้มีการว่าจ้างไม่ได้มีการจ่ายเงินค่าจ้างเพื่อจะมานั่งโฆษณาให้นะ
เขียนหน้าไม่เป็นหมา
ทุกคนทุกคนมานั่งคุยตรงนี้ด้วยความบริสุทธิ์ใจแล้วก็อยากจะให้ทุกคนได้มีสุขภาพดี
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ถ้าเมื่อไหร่ เราหาคนเหล่านี้ไม่ได้รายการนี้จะปิดตัวลงไปเอง
อ่าแล้วพอเริ่มเริ่มได้ผลเรื่องแรกโจทย์แรกๆนั่นนะคะก็เลยย้อนมาดู YouTube แล้วก็ดูเออคนที่เข้ามาพูดเนี่ยนะไม่มีสคริปต์หรอกเพราะรู้สึกว่าก็พูดธรรมชาติบางคนค่อนข้างจะชาวบ้านหรืออะไรเงี้ย
ครับ
ค่ะ
ก็จะรู้สึกได้เลยว่าไม่ใช่
คราวนี้พี่มาเองพี่ก็จะ
ไม่ใช่เตรียมกันมา
พี่มาเองพี่ก็จะรู้
อืม
ใช่
ว่าเราไม่ได้มีคำถามที่พี่เห็นก่อนว่าพี่จะโดนอะไรบ้าง
คือถ้ามีสคริปต์อาจารย์เสรีก็ซักตายแล้วฮะ
ใช่แล้วกับอีกอย่างหนึ่งอย่างคนที่เป็นโรคร้ายๆเนี่ยใครจะแช่งตัวเองอะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าเป็นมะเร็ง
อืม
หรือเป็นอะไรอ่าใช่ใช่มันมันไม่ใช่วิสัยอะนะคะ
เกือบตายแล้วอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
ครับครับ
ค่ะ
อืม
เอา
โอเคครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่มากนะ
ขอบคุณมากเลยนะคร
ค่ะ
คะ
ั
ค่ะสวัสดีค่ะ
บ